สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ After Focus C นะครับทุกคนเป็นแนว After นะครับตามชื่อเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาบวกให้ดูว่าเราเล่นมาแนว After ขนาดนี้เราจะไหวหรือเปล่าแต่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะแนว After คือมันเล่นยากมากนะครับสำหรับผมนะก็สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับแต่สำหรับผมมันโคตรยากนะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะครับ โปรโมชั่นก็ตามนี้นะครับทุกคนเติมห้าสิบบาทได้เป็น สองเค สองเซตนะครับสองเซตนะทุกคนอืมก็ถือว่าได้เยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับบางเซิร์ฟได้แค่เซตเดียวนะครับทุกคนโอเคมาแล้วก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับได้เป็น สิบเค หนึ่งเซตนะครับตามปกติเลยแล้วก็เติมห้าร้อยนะครับได้เป็นเซต สามสิบเค อีกหนึ่งเซตนะครับทุกคนตัวละครมีตัวละครหนึ่งร้อยห้าสิบกับสามร้อยครับทุกคนแล้วก็ใครอยากได้หัวพ่อค้านะครับเติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้หัวพ่อค้านะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าจะได้ทุกคนหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับได้เซตไม่รู้ว่าเซตอะไรวะทุกคนเซตเหลืองๆก็ถามมาแล้วกันนะครับแต่ได้สองเซตเลยนะทุกคนก็ถือว่าน่าจะโหดอยู่นะครับทุกคนน่าจะยิง สองเค แตกอยู่น่าจะปั๊มวัดกันได้อยู่นะครับทุกคนโอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึง <coughs> ไม่แน่ใจว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเซตค่าให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเวลาเข้าไปเดี๋ยวมันจะนี่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาดิดออกมาอีกทีหลังนะโอเคชุบน่าจะหมดแล้วปะฟังเกือบแล้วไงโอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยกันลองดูนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟน่าจะเพิ่งเปิดได้ประมาณ สองสาม วันนะทุกคนก็มีคนบวกอยู่นะครับโอเค let's go มาแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะทุกคน
พี่พี่พี่นินจาเดี๋ยวพี่พี่พี่นินจาเดี๋ยวครับพี่นินจาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวครับ
เย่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 
ครับผมเดี๋ยวครับพี่ พี่พี่มาทำคลิปแบบพี่พี่นินจาทำคลิปแบบ
<laughs> ถูกนี่ตั้งแต่ตรงนี้
ครับพี่เขาเขาจ้างพี่กี่บาทพี่
สามสิบ <laughs> คนมั่ว <laughs> เราจะไม่ถามเราจะไม่ตอบนะครับเรื่องแบบนี้เราจะไม่พูดเรื่องเซิร์ฟอื่นโอเคมาก็อันนี้คือ on เวลาปะทุกคนนี่คือเซต on เวลานะก็ได้อยู่นะทุกคนเป็นโลนินนะครับเซตเวลาเป็นเซตโลนินนะปิดกระเป๋าได้ปะไม่ได้ครับทุกคนกระเป๋ามันปิดไม่ได้นะก็หาซื้อกระเป๋ามีกระเป๋าไหมมีกระเป๋าแจกไหมก็เซตเยอะเนี่ยอันนี้คือเซต หนึ่งจุดห้า นะทุกคนน่าจะเป็นเซตร้านค้าป่ะ หนึ่งจุดห้า เซตร้านค้าไหมไม่แน่ใจครับอันนี้น่าจะเป็น หนึ่งเค แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นี่คือเซต หนึ่งจุดห้า นะทุกคนตามนี้เลยนะครับโอเคป่ะอันนี้คือ หนึ่งจุดห้า นะครับมีมีดป่ะมีดไม่น่ามีครับทุกคนมีดไม่มีนะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะเป็นเซตอันนี้เป็นน่าจะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะไม่รู้ว่าคือเซตอะไรครับทุกคนแต่ก็จะมีเป็น สามสิบเค นี่น่าจะถึกเท่าไหร่วะ สามสิบเค นี่ถึก เก้าสิบห้า นะครับทุกคนตัวถึก เก้าสิบแปดจุดห้า นะครับทุกคนก็ได้อยู่ตัวละครไม่ซ่อนเซตนะแนวนี้ เราจะเล่นเซตไหนดีทุกคน เราจะเอาเซตไหนเราจะเล่นแชร์กลุ่มหรือว่าเราจะเล่นโลนินเราเล่นโลนินดีกว่าเนาะ on เวลา แต่โลนินกับ on เวลาเดี๋ยวขอดูก่อนนะ on เวลา เก้าสิบสามจุดห้า แล้วโลนินเท่าไหร่นะ โลนินเก้าสิบเอ็ดครับ on เวลา on เวลาน่าจะกากกว่านะทุกคนน่าจะกากกว่าแชร์กลุ่มเยอะเลย ครับ อุ้ย มาร้านค้าทำไมเนี่ยผมหลอนแล้วเนี่ยพอดีว่าเพิ่งตื่นนะครับเดี๋ยวเราเอา on เวลาไปเล่นแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ on เวลาเดี๋ยวเราเอาเซตนี้ไปเล่นเนี่ย เซตแชร์กลุ่มจะได้รู้ว่า มันเป็นมายังไงเล่นโหดหรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะปืน damage สามร้อยครับ ปืนก็โอเคนะ
พี่พี่นินจาพี่ พี่จา พี่พี่นินจาใจเย็นนะพี่ ลุมอย่างนี้ต้องลุมต้องลุมเซิร์ฟ นี่ต้องโดนลุม โอ้โหมืดมืดพี่นินจา
เรียบร้อย <laughs> เร็วนินแตก เก็บของก่อนครับสบายสบาย ฮ่าฮ่าผมบอกเลยงัดกันสบายมากเลยนะทุกคน ก็แนวนี้ปืนตรงนะทุกคนเซิร์ฟนี้ปืนตรงนะบางเซิร์ฟปืนไม่ตรงเล่นยากมากเลย แต่ถ้าปืนตรงน่าจะเล่นได้อยู่ แล้วก็ผมโกงเขาด้วยแหละโกงเขาประมาณสองอะ เอาไปเลย เอ้ยมันเอามาเล่นเว้ยมันเอามาเล่นแล้ว <coughs> มา เซิร์ฟนี้แนวหัวสามตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ถ้าเซตต่างกันน่าจะหัวสามนะบางทีหัวสองนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะโดนหลุมแล้วรอบเนี้ย
เกี่ยวโป๊ะ
โอ้พ่อไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูแบนทีเอสเดี๋ยวกูแบน เว้ย
ขวาตัวแอฟริกา
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยอะไรวะ
อยากอยากชนลุงว่ะไงดีวะ
คาตัวแอฟริกา
แป๊บนึงนะ
ต้องจัดไปฟังเสียงดัง
อย่าพี่
เรียบร้อย เกือบตายครับเกือบผมตายแล้วไง เฮ้ยของเยอะว่ะ ชุบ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  ของที่เก็บได้นะทุกคนเอาไปเก็บได้นะเล่นสบายๆเลย เรายิงเรายิงง่ายแหละเนี่ยเนี่ยสำหรับเรา แต่ถ้าเป็นมีดผมไม่ไหวนะถ้าถ้าวัดปั๊มปืนกลนะน่าจะได้อยู่ แต่ถ้าปั๊มแล้วเล่นมีดนี่ผมก็น่าจะตายนะเพราะว่าผมแบบ ผิดเชิงมีดจริงๆเซิร์ฟเนี้ยผมผิดเชิงจัดเลยมีดโอ๊ยพระรามมา สองคี โอ้โหไม่ตายครับทุกคนไอ้เหี้ย มึงเอามาโกงกูอย่างนี้เลยเหรอได้ดิได้ ผม <coughs> เอา สิบเค มาเล่นดีไหม ไอ้เหี้ยพระรามมาเฉยเลย เอา สิบเค มาเล่นนะครับแต่ค่า สิบเค นะโดนโดนเซตโดนเซตฟรียิงหัวสองเม็ดก็เลื่อนเหลือเจ็ดสิบนะทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าลุมยังไงก็แตกนะครับ เอาไว้แล้วกัน ดูไว้ดูไว้อันนี้คือมีด สามสิบเค อันนี้มีด สิบเค โอเคปะ ไอ้เหี้ยตบกูเฉยเลย ไม่ได้เก่งเลยไม่ได้ตบอ่ะ น่าจะมีตู้เนาะเซิร์ฟเนี่ย <coughs> เอ้า เฮ้ย ผมเอาไอ้นี่ก่อนเลย อุ๊ยไม่ตาย ตายครับ เรียบร้อยครับ สิบเค แตก อย่ามาเล่นกับพี่ละไอ้น้อง ขี้โกงดีนักไอ้เวน สิบเค แตกครับชิวๆ สิบเค ใหม่ด้วยนะ โอ้เฮ้ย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 อย่าเกิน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 ไป สามสิบเค อย่าเกินไป ผมว่าถ้าผมเล่น สามสิบเค ผมมีโอกาสแตกโคตรสูงเลยเพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะผมเป็นคนที่เล่นเซตใหญ่แล้วผมจะลนมาก สังเกตที่ผมเล่นเลยว่าผมจะลนยิง ครับเดี๋ยวลองดู อุ้ย อือหือแล้วมาถือ แล้วมาถืออย่างนี้
โกโก้กลัวโกโก้กลัว
แม่งจะตายแล้วเมื่อกี้คือผมแม่งไป
พี่เป็นเร็ว
โกโก้กลัว
ถือยายิงเฉยเลย
พี่จานเจนพี่
ตัดหน้าไป
โนโลพี่เด็ก
อุ้ยโอ้ไปรีแม็กเฉย
โกโก้กลัวโกโก้กลัวโกโก้กลัว
อะไรคือกูก็กลัววะ
โกโก้กลัว
<laughs> บอกผมทีว่าอะไรคือกูก็กลัว
เอาดิมาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวเล่นดีๆกันตั้งใจเล่นนะ
เดี๋ยวก่อนเล่นมีดไหม
โอ้ย มีดก็แรงอะเนี่ย เกือบตายนะ เฮ้ยผมอะไร เฮ้ยผมตายฮึบ เรียบร้อย สามสิบเค แตก ชิวๆครับชิวๆ
ก็เล่นปืนอ่ะผมก็ไม่ฟันด้วยอ่ะ โอ้พี่ตั้งว่าผมจะชนะได้ไง
สามสิบเค แตกเอ้ยได้อยู่นะ
โป
โอ้
กูแตกเลย
เฮ้ยเราได้ สามสิบเคมาสบายสบายเลยนะครับ
กูแตกเลย มันจะแตกอยู่ละ
เฮ้ยขอของฟรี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 
มันผมไม่ลง
แล้วแล้วเขาเก็บอ่ะ
ของฟรี โดของฟรี ก็เราได้กำไรมาเยอะนะได้ สิบเค กับ สามสิบเค มานะครับทุกคน แต่ผมแบบผมเล่นสั่นมากเมื่อกี้เล่นแบบไม่ไหว คิดว่าตัวเองจะแตก
เออก็ก็กลัว
เฮ้ยมันคืออะไรวะบอกผมทีทุกคนใครรู้บอกผมด้วยนะ อุ้ยโดนลุม น่าจะโดนลุมปะ ถ้าโดนลุมผมโดดเลยนะ ไอ้เหี้ย โดนลบเหลี่ยม อุ้ย โอ้ผมตายก็ เหนื่อยเอาแล้วผมจะออกทำไมเนี่ยยังไม่จบคลิปเลยไอ้เหี้ยติดนิสัยก็เดี๋ยวเราไปลองหนึ่งหนึ่งดูไหมแต่ผมอยากเล่นแบบ ให้มันนัวๆแต่เซิร์ฟนี้คนมันยังน้อยอยู่นะครับแต่น่าจะเย็นๆนี่น่าจะเยอะนะผมว่ามันได้ สามสิบเค มันกินไปแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ แล้วผมจะออกทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยผมจะกดออกทำไมวะ
พี่นินจาพี่พี่ได้มากี่เซตพี่
หลานบ้าง ได้ สิบเค ไปเองเสีย สามสิบเค ไปแล้วเมื่อกี้ เสียคืน
อ๋อ
ได้ยิงใหม่
เอาแล้วเอาแล้วเมื่อกี้
ยิงใหม่น่าจะแตกผมว่าเมื่อกี้ผมพลาดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย สามสิบเค มันน่าจะยิงหัวสี่มั้งเนี่ยผมว่าเพราะว่า ลองวัดไปหัวสามไม่ตายหัวสามตัวหนึ่งไม่ตายนะ ไม่แน่ใจว่ามันปั๊มยาทันหรือว่ามันหัวสี่แล้วก็ตัวหนึ่งนะ สามสิบเค มาเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมไปกดออกทำไมก็ไม่รู้นะตก
หัวสี่
น่าน่าจะตกเออนะเห็นปะหัวสี่
กระจอก
ใช่อ่ะ มึงตอบมึงรู้ได้ไงว่ากูพูดว่ากี่หัววะเนี่ย มันน่าจะแบบอันนี้พอดีอ่ะอ่ะรอเลย รอวัดเลย งานนี้เสียเปรียบก็ถอยดีครับรออะไรแป๊บหนึ่ง สี่ห้า อุ้ยไม่โดน
ครับพี่เอาตัวมาขนมกันครับ ผมไม่เจ็บนะครับพี่โหดเกินนะครับ พี่โหดเกินนะครับผมไม่เจ็บหรอกครับเดี๋ยวผมตาย
ครับไม่ไม่น้อง
อะไรพี่ครับ
ไม่ ครับว่าไงครับ
สามสิบเคแตก
ฮะ
ได้คืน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 
เป็นพี่ผมไหมอ่ะ
เราได้คืน
พี่ให้ผมเหรอ
เฮ้ยเกือบแล้วหัวสี่ตัวหนึ่งมั้งถ้าผมถ้าผม
ว่าไงนะ
พี่ให้ผมเหรอ
นับไม่ผิดนะเมื่อกี้
ไม่ว่า
โอ้กูแตกเลย
เป็น เป็นพี่โหดไหมอ่ะ
พี่พี่นินจาตึงเกิน
พี่โหดไหมอ่ะ
รออะไรพี่นินจาโคตรตึงอ่ะ
กะครับแต่แต่พี่ก็ชนะไอ้ตัวคานิกิเนี่ย
อืมลองชนะ
ไอ้หนึ่งเม็ด
ครับโอเคปรับเช้าหน่อย
พี่เล่นจะยิงทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ตอนฟันมันมีเอฟเฟกต์เป็นแบบ
ของเหนือหนู
พี่เป็นพี่
แสงไฟด้วยนะ
ไม่เหรอ
โหดไหมอ่ะเป็นพี่โหดไหมอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเขา
แต่น่าจะมีนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้สังเกตเปิดดิ ห้า สองสาม
แต่งไหมแต่งไหมผมเชียร์อยู่แต่งไหม
อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ เราผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวรอก่อน ยากูดาว สาม
ก็กลัว
อะไรคือกูก็กลัวว่าบอกผมทีทุกคนมันคืออะไรวะ
ก็มาดิก็มาดิเอ้ย เส้นสองร้อยกูจะแตก
เซตสองร้อยกูจะแตก
ผมยิงมือเกอร์ให้ครับผมยิงมือเกอร์ให้
ผมพลาด พลาดก็ต้องหนีนะแนวนี้ผมว่านะ แต่ถ้าหนีมีดก็ไม่น่าจะไหวอะต้อง อัดบังเกอร์ยัดหัวอย่างเดียวยัดหน้าอย่างเดียว
ยิงกูทำไมเฮ้ยแล้วยิงพี่แม็กแม็กยิงพี่เลย
เฮ้ยมันจะยิงทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกันอยู่ ไอ้เหี้ย
พี่โหดไหมถามก่อน
โหดโหดกับมึงแล้วกันอ่ะเจอกูปะล่ะ
หัวกับมึงได้เหรอโลนี้นะกู
มึงจะกูตั้งปะล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกันเดี๋ยวมึงกันเดี๋ยว
ก็กลัว
อะไรคือกูก็กลัวว่าบอกผมทีทุกคนมันคืออะไรวะ
ก็มาดิก็มาดิเอ้ย เส้นสองร้อยกูจะแตก
เซตสองร้อยกูจะแตก
ผมยิงมือเกอร์ให้ครับผมยิงมือเกอร์ให้
ผมพลาด พลาดก็ต้องหนีนะแนวนี้ผมว่านะ แต่ถ้าหนีมีดก็ไม่น่าจะไหวอะต้อง อัดบังเกอร์ยัดหัวอย่างเดียวยัดหน้าอย่างเดียว
ยิงกูทำไมเฮ้ยแล้วยิงพี่แม็กแม็กยิงพี่เลย
เฮ้ยมันจะยิงทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกันอยู่ ไอ้เหี้ย
พี่โหดไหมถามก่อน
โหดโหดกับมึงแล้วกันอ่ะเจอกูปะล่ะ
หัวกับมึงได้เหรอโลนี้นะกู
มึงจะกูตั้งปะล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกันเดี๋ยวมึงกันเดี๋ยว
ก็กลัว
อะไรคือกูก็กลัวว่าบอกผมทีทุกคนมันคืออะไรวะ
ก็มาดิก็มาดิเอ้ย เส้นสองร้อยกูจะแตก
เซตสองร้อยกูจะแตก
ผมยิงมือเกอร์ให้ครับผมยิงมือเกอร์ให้
ผมพลาด พลาดก็ต้องหนีนะแนวนี้ผมว่านะ แต่ถ้าหนีมีดก็ไม่น่าจะไหวอะต้อง อัดบังเกอร์ยัดหัวอย่างเดียวยัดหน้าอย่างเดียว
ยิงกูทำไมเฮ้ยแล้วยิงพี่แม็กแม็กยิงพี่เลย
เฮ้ยมันจะยิงทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกันอยู่ ไอ้เหี้ย
พี่โหดไหมถามก่อน
โหดโหดกับมึงแล้วกันอ่ะเจอกูปะล่ะ
หัวกับมึงได้เหรอโลนี้นะกู
มึงจะกูตั้งปะล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกันเดี๋ยวมึงกันเดี๋ยว
ก็กลัว
อะไรคือกูก็กลัวว่าบอกผมทีทุกคนมันคืออะไรวะเซตสองร้อยกู
ก็มาดิก็มาดิเอ้ย เส้นสองร้อยกูจะแตก
ผมยิงมือเกอร์ให้ครับผมยิงมือเกอร์ให้
จะแตกผมพลาด พลาดก็ต้องหนีนะแนวนี้ผมว่านะ แต่ถ้าหนีมีดก็ไม่น่าจะไหวอะต้อง อัดบังเกอร์ยัดหัวอย่างเดียวยัดหน้าอย่างเดียว
ยิงกูทำไมเฮ้ยแล้วยิงพี่แม็กแม็กยิงพี่เลย
เฮ้ยมันจะยิงทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกันอยู่ ไอ้เหี้ย
พี่โหดไหมถามก่อน
โหดโหดกับมึงแล้วกันอ่ะเจอกูปะล่ะ
หัวกับมึงได้เหรอโลนี้นะกู
มึงจะกูตั้งปะล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกันเดี๋ยวมึงกันเดี๋ยว
ก็กลัว
อะไรคือกูก็กลัวว่าบอกผมทีทุกคนมันคืออะไรวะเซตสองร้อยกู
ก็มาดิก็มาดิเอ้ย เส้นสองร้อยกูจะแตก
ผมยิงมือเกอร์ให้ครับผมยิงมือเกอร์ให้
จะแตกผมพลาด พลาดก็ต้องหนีนะแนวนี้ผมว่านะ แต่ถ้าหนีมีดก็ไม่น่าจะไหวอะต้อง อัดบังเกอร์ยัดหัวอย่างเดียวยัดหน้าอย่างเดียว
ยิงกูทำไมเฮ้ยแล้วยิงพี่แม็กแม็กยิงพี่เลย
เฮ้ยมันจะยิงทำไมอ่ะเขาต้องเล่นกันอยู่ ไอ้เหี้ย
พี่โหดไหมถามก่อน
โหดโหดกับมึงแล้วกันอ่ะเจอกูปะล่ะ
หัวกับมึงได้เหรอโลนี้นะกู
มึงจะกูตั้งปะล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกันเดี๋ยวมึงกันเดี๋ยว
เออ เฮ้ยดีนะมีดมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมจะตายเฮ้บ อุ้ยยัดหัวผมสามเม็ดเลย
แรงเกินยอม ยอมยอมแรงเกินเลยค่ะ
เรียบร้อยสามสิบเคแตกอ้าฮ่าได้สองเซตป่ะ ได้อยู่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  เฮ้ยมันขายได้เซตละสองร้อยเลยนะทุกคนทำไปเล่นไป
เราจะข้ามผ่านคืนวันที่แล้ว
เหลือเซตสุดท้ายแล้วแม่ง
ไปด้วย
<laughs>
โปเป้าวะ โคตรถึกเลย
เอ็งโดนเล่นแล้วป่ะ ไม่ได้ถึกหรอกผมว่านะไอ้มันแบบเปาะจัดเลย อุ้ย โทษทีน้อง มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วทุกคน มันเปิดผมละ
ไม่ใช่กลัวพี่เทค
ไอ้ไอ้ไอ้แม็กไม่ได้ไหม
เฮ้ยไอ้เราเก็บของฟรี
ไอ้เหี้ย
ฉับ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  โอ้โหผมตายทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ยมันจะวัดเกินวัดสุดเกินไง
ลงมาลงมาลงมา
วัดสุดเกินล่วงเลยทุกคนก็
ทั้งตบด้วยทั้งตบด้วย
ถือว่าเล่นมันมากเลยนะผมอยากลองเล่น
นี่ มันนี่ เดี๋ยวโยมเมียน
ผมอยากลองเล่นสิบ
ปักแคนธง
ไอ้
เคดูว่ะ
ปักแคนธง
เหี้ยโปเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยผมผมวะ
ไม่ได้โม่พี่โดนโบ
กากทั้งคู่เลยไอ้ยโทษโทษโทษพี่พี่นินจาโหดพี่
โอ้โหไอ้นี่มันแรงจัดเลย
พี่นินจาโหดสุดครับผม
นินจาโหดจัง
ได้เซตละสองร้อยก็ถือว่าคุ้มนะ
โหดกว่าไอ้เลขสี่ S S S เลย
เอาจะมาจากไหนกัน
เจอแต่
ตอนเนี้ย
พี่นินจาพวกแบบเบอร์หนึ่งอะ
พี่พี่เอาจะมาจากไหนกันนะผมเพิ่งจะมาเล่นน่ะ
<laughs>
แชร์แชร์แชร์กลุ่มดีน้องนะ แชร์กลุ่มสี่หน้าโง่
ควายกูไม่มีเฟซ
แพ้กลุ่มรับ แพ้กลุ่มรับใช้สิทธิ์เหรอครับ
โอ้ยดูแม่งด่าดิไปแชร์กลุ่มเมาดิควายเดี๋ยวมันก็ได้ใช้ผมพวกกูเองอะ
ไม่มีเฟซครับเยอะครับไม่มีเฟซครับเยอะครับ
ไม่มีเฟซ มึงสมัครไงอะ เฮ้ยแล้วมึงโดดมาได้ไงอะ
ช่วยพี่กูสมัครครับ
อุ้ยอุ้ย
ถ้าพี่กูสมัครครับ
ไม่มีเฟซ
ดูดิ
เอายัง
เป้ามันตรงหัวนะไปแต่มันไม่ตายอ่ะกูผมโคตรงงเลย อ่ะตั้งโล่มาเล่นแล้วกัน เออมาหนึ่ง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 เดี๋ยวรอนี่ไปกัน นี่ วัดสุดไปเลยวัดสุดไปเลย ห้ามหนีเขาเรียกวัดสุดห้ามหนี มา
เฮ้ย
งานนี้ผมแตกอึ๊บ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  <laughs> เกือบเกือบ เหมือนจะตั้งชื่อภาษาไทยได้เลยนะผมคนผมว่านะ น่าจะตั้งได้นะครับลองตั้งกันดูนะ
พี่ขอเซ็ตบ้างดิเฮ้ย
ลองเทสให้น้องมาเลยแล้วกันเนาะ
มากไม่มีเซ็ตเร็วๆจะนั่งครับ
อ่าเอาโลนินให้มันแล้วกัน
มาเอาน้อง
โอ้โหน้องเอาไปถือว่า
เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
มารอบสุดท้ายละทุกคนโอ้โห
พี่ขอเซ็ตเหมือนพี่ได้ไหม ผมไม่เก็บผมไม่เก็บผมมาดูเฉยๆผมไม่เก็บครับผมไม่เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่านี่มันเก็บเรียบร้อยเลย
พี่ผมขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเล่นกับพวกหนูเลย ไปเล่นกับพวกหนูเลยครับ
พี่ขอเซ็ตเหมือนพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
แฟนเซิร์ฟเวอร์ พี่เล็กดึงกูเข้าดีโซโลเฉยกันตลก
ขอเซ็ตเหมือนพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
เยี่ยม เรื่อง
Multi-kill.
ทุกเมส เมสสำหรับพี่อะเทคมาโป
ห้ามยิงผมขอร้องพี่ห้ามยิงผม
พี่เด็กดึงกูเข้าทีดี
เทคมาโปโนหนึ่ง
พี่ขอเซ็ตเหมือน
ได้อยู่
พี่เด็ก
พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เซ็ตสองพันกับไอเนี่ยเซ็ตเซ็ตที่ไม่เซ็ตสีเหลืองเนี่ยสองกันเนี่ย
โอ้ย พี่พี่ขอเซ็ตเหมือนพี่หน่อยดิ
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่ามันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่อยากมาเล่น
เอาพี่เด็ก
พี่พระรามพระรามมันมาจากไหนกันวะ
ก็ลองโหลดมาดูนะทุกคนไอเด็กที่มันพูดเยอะจังวะ ก็
เติมครับเฮ้ยพี่ขอเซ็ตเหมือนพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
มันนะทุกคนเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย
เซ็ตเหมือนพี่หน่อยดิ